มีผู้หญิงเข้าหาแฟนเยอะมากค่ะนะครับด้วยหน้าตาการงานของเขาจากการความคิดยังไงดีคะนะครับไม่ให้ระแวงคิดมากครูคมจะบอกให้ครับคุณห้ามความคิดระแวงของคุณไม่ได้หรอก เพราะอะไรครับเพราะความคิดระแวงไม่ได้มีสาเหตุมาจากแฟนของคุณแต่มันมาจากตัวคุณเองไม่มั่นใจในตัวของคุณเองมันมาจากตัวของคุณเองไม่เห็นคุณค่าในตัวของตัวเองแต่การที่คุณจะแก้ปัญหานี้คือคุณต้องทำให้แฟนของคุณนั่นแหละกลัวว่าคุณจะมีคนอื่นกลัวว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีกว่ากลัวว่าจะมีคนที่ดีมาแย่งคุณจากเขาไปครับคนเป็นที่หนึ่งเขาไม่มานั่งกลัวว่าคนอื่นเขาจะ มีคนมาติดพันอย่างไรครับแต่คนเป็นที่หนึ่งมีหน้าที่สร้างความกลัวให้อีกฝ่ายนั่นแหละกลัวว่าเราเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนอื่นมาติดพันนะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนอื่นมาแย่งเราไปจากเขานะเขามีหน้าที่กังวลครับไม่ใช่คุณมีหน้าที่กังวลครับหนึ่งครับให้คุณสร้างความรู้สึกมีค่าในตัวเองครับ มนุษย์เกลียดความสัมพันธ์อะไรก็ตามแต่ครับที่มันเป็นเส้นตรงครับสาเหตุส่วนหนึ่งมันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากการที่ตัวเราเนี่ยไปนั่งภาวะพะวงร้อนรนกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะมีคนอื่นกลัวว่าจะมีคนอื่นมาติดพันกลัวว่าจะหาใหม่ไม่ได้อีกแล้วกลัวว่าจะไม่เจอคนสวยคนหล่อคนอบอุ่นแบบนี้อีกแล้วนู่นนี่นั่นต่างๆ พอคุณเกิดความกังวลคุณจะโฟกัสอีกฝ่ายพอคุณโฟกัสอีกฝ่ายคุณจะไม่มีเวลามานั่งโฟกัสตัวเองแล้ว ความสัมพันธ์คือมันต้องเป็นแบบนี้ครับมันต้องทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเป็นคนมีค่านะกลัวว่าจะเสียคุณไปนะกลัวว่าคนอื่นจะมาแย่งไปนะเขาต้องมีการหึงหวงและห่วงคุณครับซึ่งหน้าที่ของเรามีหน้าที่กระตุ้นครับไม่ใช่มีหน้าที่ระแวงเช่นคุณอาจจะเล่านะครับว่ามีคนมาขอบัญชีครับโซเชียลมีเดียต่างๆของเรา เนี่ยอยู่ๆมาขอ บัญชีโซเชียลมีเดียฉันเนี่ยบ้าจริงๆฉันไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับหรือว่าเพื่อนที่ทำงานต่างๆพวกนี้ ให้เขาได้รู้ว่าคุณก็มีคนอื่นที่หมายปองไม่ใช่รายงานเขาหมดทุกอย่างครับสองครับการเป็นที่หนึ่งในใจของใครก็ตามแต่ คุณต้องไม่ใช่คนที่ร้อนรน พวกที่ร้อนรนไม่สามารถเป็นที่หนึ่งในใจของใครได้เลยจ้าพอกลัวว่าคนมันจะเอ้ยมีคนมาจีบหรือเปล่ามีใครมายุ่งกับแฟนเราหรือเปล่าหรือมันแอบคุยกับใครหรือเปล่าพอคุณมีความระแวงใช่ไหมคุณจะมีอาการนี้ครับคุณจะพยายามเช็คครับถามไล่ต้อนครับ 2.3 ครับมีบางคนครับขอคืนดี กลัวว่าเขาจะมีคนอื่น หรือบางคนขอให้เขารักครับคุณไม่สามารถเป็นที่หนึ่งในใจของใครได้หรอกครับถ้าวันนี้คุณยังทำตัวเป็นพวกขอทานความรักครับ3ครับ ถ้าคุณจะเป็นที่หนึ่งในใจของใครก็ตามแต่ คุณมีหน้าที่เดียวนั่นคืออะไรครับ หน้าที่ของเราคือมีหน้าที่ยั่วครับหน้าที่ของเขาครับคือมีหน้าที่อยาก เมื่อเกิดความอยากครับก็ต้องการคุณเข้ามาสนองซึ่งความอยาก มันจะมี40วิธีครับทำให้ คนเนี่ย ประทับใจคุณ แรกพบครับ แล้ววิธีการนี้เนี่ยครูคมจะบอกให้ ไม่ใช่ใช้แค่กับแฟนนะครับ แต่ยังสามารถใช้ได้กับเพื่อนและเจ้านายด้วยครับ ในการทำให้เขาประทับใจเราครับ ใครอยากได้แชร์1ครั้ง หลังจากนั้นครับให้พิมพ์รหัสครับ ครูคมใจดีครับ แล้วเดี๋ยวบอทจะส่งทั้ง 40 วิธีนี้ให้กับคุณครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียว คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อน โทรไปก่อน วิ่งไล่ตามตลอดเวลา หรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า หรือว่าเขามีมือที่3หรือเปล่า แต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียว ครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับ เป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะ หรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะ เพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่า มีมือที่3หรือเปล่าต่างๆ เพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า 590 ท่านนะครับ โดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพ และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับ สมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับ โดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ 1 เช่น วิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับ คนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับ หรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับ พวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือ เขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปักหัวปั๊มมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ LINE @love_ ตอง9นะครับ หรือแอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ